สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมนะคะ เป็นธาตุไฟ ออร่าเนี่ยดูคลิปความรักนะคะ แต่ว่าแปลกจริงๆเลยอ่ะ ความรักไม่ค่อยจะขึ้นกับออร่าทาโร่เลยอ่ะ เป็นเรื่องของการถามเรื่องการงานแล้วก็ปัญหาส่วนตัวซะมากกว่านะคะ ตัวตนของชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยนะ เป็นผู้หญิงที่ดูดี เป็นผู้หญิงที่หรูหราสง่างาม มีฐานะที่ดี เป็นผู้หญิงฉลาด แล้วก็ความสมบูรณ์อยู่กับตัวเองอ่ะ อยู่กับเงินอยู่กับทองอ่ะ ผู้หญิงคนนี้จะดูดี หุ่นพอเหมาะพอดี แต่ว่าไม่ได้สูงมากนะ คือเอาเป็นว่ารูปร่างพอดีในแต่ละเรทของความสูงกันแล้วกันเนาะ คุณจะเตี้ยจะสูงจะผอมหรืออะไรแล้วแต่มันจะพอดีในส่วนของคุณนะคะ สง่างามนะคะ ในท่วงท่าของคุณ เวลาคุณจะมองคนคุณจะชอบชายหางตามองอะค่ะ จะมองก่อนแล้วค่อยพูดนะ ไม่ใช่พูดเลยตอบเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณจะมีลักษณะประจำตัวคุณอย่างนี้นะคะ คือปัจจุบันตัวของคุณเป็นราชินีเหรียญ ซึ่งมีเอกลักษณ์แบบนี้จริงๆ สิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยมันจะเป็นจริงไหม มันจะได้อะไรมั่งแบบไหนเกิดขึ้นมา แล้วชีวิตเขามันจะเป็นยังไง ชีวิตคุณหรูหรา คุณอยู่ดีมีสุข คุณทำงานในเรื่องของเงินทอง เพราะมันอยู่ข้างหน้าคุณ คุณสามารถหยิบได้จับได้ โดยที่ไม่ต้องขนขวายอะไรมากมายฮะ คือคุณเป็นคนที่หน้าตาดีและฐานะดีอีกด้วย แล้วมีความสวยสง่าในแบบของคุณน่ะ แล้วคุณมีความอ่อนหวาน คุณมีจริตจักร้านเลยทำให้มีแต่ความเอ็นดูคุณมาตลอดไงฮะ ให้คนนี้แหละเขาทำเขาน่ารัก เขาไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครหรอก เขาดูหวานหวาน แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เป็น The World ฉันอยากจะทำอะไรฉันสามารถจะควบคุมมันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันบอกว่ามันต้องเป็นดำก็ต้องเป็นดำ ฉันบอกว่าเป็นขาวก็ต้องเป็นขาว ฉันบอกเป็นแดงก็ต้องเป็นแดง ฉันบอกเป็นทอง มันก็ต้องเป็นทองอ่ะ The World อันนี้นะคะ เราต้องตีให้ไปตามไพ่ แล้วก็ความหมายมันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลเกียรติยศการเดินทาง อาจจะอยากได้อะไรสักอย่างที่มันเป็นของฝันของตัวเอง หรือว่าฝันอะไรไว้แล้วมันเป็นจริง อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่า The World มันขึ้นไงฮะ ตัว The World เนี่ยมันคือความสมบูรณ์ แต่ในเนี้ยเขาหมายถึงว่าเขาคาดหวังนะคะ มันยังไม่ได้ถึงเขา คือคนเราก็มีแผนการที่วางเอาไว้อะแต่มันจะไปได้ไม่ได้มันอีกเรื่อง มันอยู่ที่ระยะทางการเดินแล้วก็อุปสรรคต่างๆ มันอาจจะได้แค่เห็นหรืออาจจะได้ แต่ว่ามันยังมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นอีกอย่างเงี้ยค่ะ รางวัลมันสวยงาม ความสำเร็จแต่ใครก็อยากได้ แต่มันจะถึงความสำเร็จไหมอ่ะ มันต้องเดินนับก้าวเลยนะคะ แล้วมันต้องนับความเหนื่อยและเหงื่อตกด้วยอ่ะ กว่ามันจะถึงนั้นอ่ะ ถามว่าทำไมออร่าถึงพูดอย่างนี้ ตัวตนฉันดี ใช่ค่ะ ตัวตนคุณดี เพราะตัวตนคุณดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบที่ตรงนิ่งสงบไงฮะ ต้องบอกนี้นะสี่ดาบมันขึ้น ตัวสรุปเนี่ยมันกำกับว่าได้แค่คิดนะ ยังไปไม่ถึงนั้น คุณจะไปทำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ หรือว่าคุณจะไปสั่งให้มันเป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ บทสรุปของคุณครูต้องอยู่เฉยๆหรือวางมือและหยุดลงตรงนั้นต่อไปนะคะสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลยเขาได้ราชินีพระจันทร์มันเป็นกลางคืนเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์รอบรู้เป็นผู้หญิงที่เดาใจยากอารมณ์แปรปรวนหรือไม่ก็คุณจะมีอาการอารมณ์แปรปรวนก็ได้มันอาจจะเป็นไปได้เพราะเราไม่ได้คาดคิดไงว่าเราอาจจะอยู่ในวัยทองหรือว่าใครทำให้เราแล้วเราวีนได้หมดแต่เนี้ยเราพูดให้ฟังว่าในลักษณะของสิ่งที่ไม่คาดฝันคุณเป็นคนฉลาดคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องคุณเป็นคนที่ฉลาดทีเดียวเลยนะคะรอบรู้ด้วยถ้าเปรียบเป็นราชินีพระจันทร์คุณก็เป็นคนที่รู้จักปิดบังความลับได้คุณก็สามารถรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ได้เช่นกันนะคะแต่คุณอาจจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนด้วยและที่สำคัญนะจุดเด่นๆของคุณเลยคุณอาจจะดื้อรั้นด้วยนะคะในบางโอกาสต่อไปนะคะอนาคตอันใกล้เนี่ยเด็กหนุ่มถือดาบให้คุณเนี่ยรู้จักควบคุมตัวเองไว้นะอย่าทำตัวแบบเด็กๆไม่ได้นะเพราะเด็กๆเนี่ยมันจะทำอะไรประมาทมันจะทำอะไรแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เหตุผลให้มากๆแล้วคุณก็จะต้องควบคุมตัวคุณเองให้หนักกว่าเดิมเราก็ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นแต่เขาบอกให้ควบคุมตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้มากๆแล้วทางด้านข่าวสารคุณก็อาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่มาแจ้งใส่คุณนะคะคุณก็อาจจะไม่พอใจเรื่องข่าวนี้เท่าไหร่หรอกแต่อย่าลองดีกับข่าวที่มานะคะเพราะมันอาจจะทำให้คุณเสียหายได้เพราะใบสรุปสุดท้ายเนี่ยนะคะเราบอกไว้ก่อนนะมันสี่ดาบนะหมายถึงว่าให้คุณหยุดนิ่งให้คุณรักษาและถอยออกจากปัญหาซะหลีกเลี่ยงความตึงเครียดซะนะคะสิ่งเดิมๆที่คุณจะทำเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แล้วนะคะให้คุณหยุดได้คุณหยุดตอนนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณหยุดพักไปเลยนะคะคุณหยุดพักของคุณไปแล้วคุณหาอนาคตใหม่ให้กับตัวของคุณเองว่าเอ๊ะอะไรนะที่เราชอบอะไรนะที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้เพราะคุณเป็นคนที่ ถือว่าเป็นคนดีนะที่ออร่าดูเนี่ยคุณไม่ใช่คนไม่ดีเพียงแต่ว่าบางอย่างงานเนาะคุณก็ ทำงานอ่ะคนทำงานอ่ะคุณก็ต้องมีเจ้าของมีหัวหน้าเป็นหรือว่าจะเป็นผู้บริหารก็แล้วแต่เราก็จะต้องดูแลคนให้มันเสมอกันถูกไหมคะคุณก็มีความไม่ลำเอียงคุณไม่ใช่คนลำเอียงแล้วคุณก็เป็นคนค่อนข้างดีด้วยดี 80% อีก 20% น่ะมันต้องมีพลิกแพลงนะคะในเรื่องของธุรกิจเพียงแต่ว่าคนดีไปอยู่ในที่ของความมืดเนี่ยมันก็ยังมองไม่ค่อยเห็นความสว่างเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่ามันทำให้เรามีความสุขให้เรามีทุกอย่างได้ในวันนี้ก็เพราะไอ้ความมืดนี่แหละใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่รู้ไงคะว่าไอ้แสงสว่างที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเช่นไรแต่วันนี้คุณเจอทางที่ว่าไปต่อไม่ได้ทำอะไรแล้วมันติดไปหมดมันขัดไปหมดอ่ะใช่ค่ะมันไปไม่ได้จริงๆมันต้องหยุดนะคะเพราะสิ่งอื่นๆมีเยอะแยะไปค่ะที่มันสามารถทำเงินทำทองได้อะนะคะโดยที่ไม่ใช่ต้องยึดติดกับเก่าๆเนี่ยโอ้โหโลกมันเปลี่ยนไปนะคะเราต้องเปลี่ยนไปตามโลกอะนะคะตอนนี้ทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วคุณลองมองดูสิคะการซื้อการขายมันก็มาอยู่บนหน้าจอทีวีบนหน้าจอโทรศัพท์หมดแล้วเห็นไหมคะคุณก็ต้องเปลี่ยนเบนเข็มทิศไปทำตรงอื่นนะคะสำหรับของชาวราศีเมษขอบคุณดวงชะตาของชาวราศีเมษเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ